สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องชีวิตติดล้อ in USA นะคะทุกคนตอนนี้นิดกับคุณร็อกกี้อยู่ที่Crater Lake National Park ที่ รัฐ Oregon นะคะทุกคนแล้วก็แน่นอนค่ะทุกคนว่าที่นี่คือ ที่ที่เราจะไปนี่ก็คือเป็นทะเลสาบที่ลึกที่สุดของอเมริกานะคะ แล้วก็เป็นทะเลสาบที่สวยที่สุดแห่งหนึ่งของโลกเลยนะคะ ทุกคนตามพวกเรามาค่ะว่าที่นี่มันจะสวยงามแค่ไหนไปค่ะ พวกเราเข้ามาทาง entrance ที่ชื่อ Annie Spring Entrance นะคะทุกคนจาก entrance นั้นเข้าไปถึงข้างใน loop นะคะ ก็จะประมาณ 7 ไมล์นะคะ แล้วก็ loop นี้จะเป็นคล้ายๆ loop วงกลมค่ะทุกคนมีความยาวประมาณ 33 ไมล์นะคะ ก็จะมีจุดชมวิว overlook ต่างๆ มีจุดชมวิวค่อนข้างเยอะนะคะ ตามพวกเรามาค่ะว่าเราจะจอดที่จุดไหนกันบ้าง แล้วก็ที่ไหนมันเป็นแลนด์มาร์คที่สำคัญของCrater Lake นะคะ ไปค่ะทุกคน ถึงแล้วค่ะทุกคน ตรงนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะจอด So we gonna stop here first.
Yeah, right here.
Alright. จุดแรก
That's beautiful.
จุดแรกที่เราจะจอดตรงนี้นะคะ ทุกคนพอเราเข้ามาถึง loop เนี่ย เราเลี้ยวซ้ายนะคะเขาเรียก West Loop นะคะ Crater Lake นะคะ ทะเลสาบปล่องภูเขาไฟนั่นเองค่ะทุกคน มันอยู่บนปล่องภูเขาไฟนะคะ ที่ระเบิดไปเมื่อ 7,700 ปีที่แล้วนะคะ อันนี้ so is the Wizard's Island หรือว่าภาษาไทยคือเกาะพ่อมดนะทุกคนตรงนี้เป็นแลนด์มาร์คที่สำคัญนะคะ อันนี้ก็น้ำที่อยู่ใน lake นี่คือ มันมาจากน้ำฝนแล้วก็หิมะที่ละลายนะ เห็นไหมคะ หน้าหนาวมันก็จะมีหิมะนะคะ มันก็จะละลายลงที่ lake นะ ไม่มีน้ำจากที่อื่นนะโอ้สวยมาก West Rim Drive Watchman Overlook, yes, is one of the popular จุดนี้ก็เป็นจุด popular ของที่นี่นะคะทุกคน นี่นะคะ จุดนี้นะคะก็จะมีทางเดินที่เขามี ที่กั้นนะคะ น่าจะเป็นจุดใกล้ชิด หน้าผาหรือว่า lake เลยนะคะ จุดนี้มีห้องนงห้องน้ำอะไรอย่างนี้ด้วยนะ เดี๋ยวนี้ให้ดูวิวของ Watchman Overlook นะคะ จุดนี้จะเห็นแบบ กว้างมากนะคะ เพราะมันไม่มีต้นไม้บังเลยนะคะทุกคน สวยมากๆ ตรงนี้คือจุดที่ลึกที่สุดนะคะทุกคน ก็คือ 592 เมตรนะ นี่นะคะ เดี๋ยวนี้ให้ดูมันจุดอยู่จุดไหน อันนี้คือ Wizard Island จุดที่ลึกลึกที่สุดก็คืออยู่จุดนี้นะทุกสวยแทบทุกจุดนะคะทุกคนแล้วก็จะเป็นคล้ายๆกับวิวเดียวกันนะคะ แต่ว่าจุดนี้นะคะก็คือเขาจะมี trail ให้เดินนะคะ รอบๆlake เลยนะคะ ทุกคนมันจะมี trail นี่คือ trail ที่popular เหมือนกันนะคะ จุดนี้นะ ถ้าเกิดใครมาที่นี่ก็อย่าลืม เดิน trail จุดนี้นะคะ แต่ว่าพวกเราคงไม่ได้ไปเดินนะคะ แค่วันนี้ก็แค่ขับรถดูวิวรอบๆ lake นะคะทุกคน You gonna stop this view? โอ้ สวยมากจ้า คุณผู้ชม นี่นะคะทุกคนมุมนี้เห็นสีขาวสีขาวๆนั่นไหมคะนั่นคือหิมะนะคะ ก็คือยังละลายไม่หมดนะคะ คือต้องบอกก่อนว่า ถ้าเกิดวันช่วงหน้าหนาวเนี่ยอย่างที่นิดบอกไปข้างต้นนะคะว่าความหนาเฉลี่ยแล้วประมาณ 13 เมตรต่อปีนะ ทุกคนดูความหนา จุดนี้นะคะ ทุกคนอย่างที่นิดบอกก่อนหน้านี้นะคะ ตรงโน้นจะเป็น เกาะพ่อมดนะทุกคน Wizard Island นะคะ ก็จะเห็นนะคะ ฝั่งนี้คือฝั่งที่ลึกที่สุดของ lake นี้นะคะทุกคน ที่นี่จุดจอดถ่ายรูปหรือว่าจุดที่จะเดิน trail เยอะมากๆนะคะ ทุกคนคือไม่ต้องกังวลว่าเราจะไปเบียดเสียดกับใครนะคะ ช่วงนี้พวกเรามาช่วงซัมเมอร์นะคะ ยังไม่ได้เบียดเสียดกับใครคนไม่เยอะเท่าไหร่นะคะ อาจจะเป็นเพราะว่าเรามาช่วง weekday นะ ที่ไม่ใช่ weekend ตอนนี้เราอยู่ที่จุดนี้นะคะทุกคน Cleetwood Cove Trail จุดนี้จุด popular นะ นี่เลยนะคะ จะเห็นว่า hike ลงไปข้างล่างนะคะ นี่เลยนะคะ ตามลงไปเลยนะ ที่นี่นะคะนิดลืมบอกไปนะคะว่าถ้าเกิดจะ hike เนี่ย 2.2 ไมล์ round trip นะคะ หรือว่า 1.7 กิโลเมตรนะคะ ลงไปข้างล่าง เดี๋ยวนี้จะเดินลงไป หาที่จุดถ่ายรูปนิดนึงนะคะ เพราะว่าตรงนี้มันมีแต่ต้นไม้บังนะ นี่เดินลงไปนิดเดียวนะคะ นี่นะคะ trail ที่เดินลงไปข้างล่างสุดเลยค่ะทุกคนก็คือเดินลงไปเลยนะคะ ก็คือจริงๆทางเดินมันไม่ได้ขรุขระนะคะ แต่ว่ามันจะชันลงไปเรื่อยๆนะคะ เพราะว่าต้องเดินลงข้างล่างนะคะ นี่คงจะจุดอยู่แค่จุดนี้นะคะ ทุกคนจุดนี้ก็สวยแล้วจ้า สวยมากๆ นี่เห็นไหมเห็นคนเดินอยู่ข้างล่างไหมคะ คือเดินวนลงไปนะคะ เดี๋ยวนี้ให้ดูวิวจากจุด Cleetwood Trail นะทุกคน ก็สวยเช่นกันจ้ะ มุมนี้เป็นมุมที่สวยที่สุดทุกคน สวยมากๆ ไม่รู้จะเอาคำไหนมาบรรยายจริงๆทุกคน ทะเลสาบที่ลึกที่สุดของอเมริกาค่ะ เราจอดรถกันตรงนี้เลยจ้ะ จุดนี้นะคะทุกคนเรียก Rim Village นะคะ ก็จะมีพวกร้านอาหาร พวกร้าน gift shop อะไรอย่างนี้นะคะ แล้วก็ที่จอดรถกว้างขวางใหญ่โตนะคะ ตรงนี้ แต่ก็ยังถ้าเกิดวันไหนที่เป็นวันเสาร์อาทิตย์นะทุกคนก็ยังแบบว่าเหมือนกับต้องหาที่จอดรถนะ เพราะว่าที่จอดรถเราค่อนข้างลำบากนิดนึงนะ เพราะว่ารถเราค่อนข้างใหญ่นะคะ แต่ว่าที่นี่มีที่จอดรถสำหรับ RV พวกบัสอะไรเงี้ยนะคะ หรือว่า oversize อย่างนี้นะ ตรงนี้นะคะทุกคน เดี๋ยวพวกเราจะเดินไปดูวิวของทะเลสาบ Crater อยู่ใกล้ๆตรงนี้เองค่ะทุกคน มันอยู่แบบริมเลยนะ มันถึงได้ชื่อริมนะทุกคน ริมทะเลสาบเลย ไปค่ะทุกคน ดูเสานี้นะคะทุกคน อันนี้คือเอาไว้ดูเวลาแบบเขาแบบเคลียร์ถนนอะไรเงี้ยนะคะ รถที่เขาใช้เคลียร์หิมะทุกคน เขาก็จะใช้ตรงนี้เป็นจุดนะคะ ดูหิมะที่เขามีแต่ละปีนะทุกคนสูงมากค่ะ ตรงนี้เห็นมุมนี้เห็นเกาะพ่อมดแบบใกล้มากนะคะทุกคนใกล้ชิดเลยนะอันนี้ อันนี้นิดพยายามเข้าใจนะคะว่าที่เขาบอกว่า why blue คุณร็อกกี้บอกว่าแสงแดดที่มันเป็นสีเหลืองสีเขียวลงมาเนี่ย มันหายไปกับน้ำนะคะ แล้วก็ reflection ก็เลยกลายมาเป็นสีน้ำเงินนะคะทุกคน reflection กลับมานะ เหมือนแสงสะท้อนกลับมา มันก็เลยกลายเป็นสีน้ำเงิน อะไรประมาณนี้นะที่นิดเข้าใจนะคะ แล้วก็ปลานะคะทุกคนที่อยู่ใน lake นี้ก็คือจะมีปลา แซลมอนนะคะ ก็ rainbow trout นะคะ ที่นี่เขาวัดระดับน้ำหรือว่าความลึกของน้ำเนี่ยตั้งแต่ปี 1886 นะทุกคนที่คลีตวูดนะคะ และนี่ก็คือ 1 วันทริปของพวกเราที่ Crater Lake ที่รัฐ Oregon นะคะทุกคน lake ที่มีความลึกที่สุดของประเทศอเมริกา แล้วก็เป็นที่ 2 ของทวีปอเมริกาเหนือ อันดับ 9 ของโลกค่ะทุกคนความลึกของมันนะคะ แล้วก็อันดับต้นๆความสวยงามของโลกเลยนะทุกคน ยังไงวันนี้นี่ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ทุกคนฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อที่ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเรานะคะ ทุกคนวันนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย